เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะอยู่กับช่วงของกิจกรรมเวอร์วากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ผมก็รีบปั่นคลิปเลยนะต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าตอนที่เปิดกาชานี้จะมีพลังเหลือหรือเปล่านะเพราะว่าหลังจากที่ preview เสร็จไปแล้ว <laughs> ผมคิดว่าผมพยายามพยายามจะทำให้เพราะผมคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่และคนที่กำลังลังเลว่าจะเปิดตู้ไหนดีนะครับก็ทำเป็นช่วยในการตัดสินใจแต่ไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เปิดตัวที่เราอวยดีที่สุดนะครับเพราะครั้งนี้ผมจะพูดถึงโกคูสี่ LR โกคู สี่ จี ที ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าผู้เล่นเซิร์ฟ global ก็ต้องเตรียมตัวเยอะหน่อยนะครับส่วน Japan นั้นผ่านมาแล้วไงรอบนี้ผมกลัวเหลือเกินว่ะตอนนี้รู้สึกใจคอไม่ดีนะผมได้โกคูสี่มาแบบดีเกินไปไง <laughs> ว่าลุงมันเอาผมแน่รอบนี้มา มาดูกันก่อนนะครับว่าสองตู้นี้นะผมนั่นคือทางด้านของโกคูกับเบจิต้าแล้วก็ Zamasu นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณโดคังเอเซนะครับที่ใบมันก็ใบหรอกนี่คือตู้อะนะครับว่าหลังตู้เราควรจะเปิดตู้ไหนดีนะครับมาเลยดีกว่านะผมก็ตู้แรกนะครับอย่างที่เห็นเลยข้างตู้นี่ คือแม่งมีแต่ตัวเองเก่งอ่ะผมใช้คำนี้เลยนะมีตัวเองเก่งอ่ะมาดูตู้แรกก่อนโกคูถามว่าตู้นี้แม่งดีไหมผมบอกเลยว่า โคตรดีใช่ว่าโคตรโคตรโคตรดีเลยโดยเฉพาะไอ้ตัวขวาคือโกคูถอดเสื้อ กับคูลเลอร์อันนี้คือสองตัว top damage เอ้ย คือเป็นคนละตำแหน่งที่ต่างกันแต่ดีด้วยกันคูลเลอร์เป็นตัว boost damage ได้ค่อนข้างแรงยิ่งคุณเปิดเส้นทางได้สักหนึ่งหรือสองเส้นทางจะยิ่งทำให้คูลเลอร์ตัวนี้แม่งเก่งมากๆนะครับมันทำให้คูลเลอร์เก่งแบบเก่งโคตรๆเลยคูลเลอร์เป็นตัวละครที่ผมมองว่าถ้าเปิดเส้นทางได้แม่งจะโคตร god เลย damage ค่อนข้างแรงปิดเกมได้ไวใครที่ชอบเกมไวคูลเลอร์แม่งตอบโจทย์โกคูเป็นตัวละครที่แท้งดีอันดับต้นๆของเกม นะครับแท้งดีมากใช้คำว่ามากเลยแล้วก็เซิร์ฟ global ผมไม่มีด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเซิร์ฟ global ผมไม่ต้องคิดมาก <laughs> ว่าจะเปิดใครนะเนาะโกคูกับคูลเลอร์ถามว่าดีไหมโคตรดี โกฮังกับไมไมนี่น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ ผมอยากได้ด้วยตัวใหม่ โกฮัง โกฮังนี่ผม อืมจะบอกว่าเฉยๆก็กลัวจะทัวร์ลงเหลือเกินเพราะผมว่าโกฮังเฉยๆอะ ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะแต่ก็เสียวนะรอบนี้ผมพูดอย่างนี้นะผมเสียวมากนะอีโกฮังเนี่ย เอาว่าหน้าตู้ดีผมใช้คำเลยว่าหน้าตู้ดีมากๆอาจจะมีให้เราหลอนอยู่ก็คือโกฮัง <laughs> กับคูลเลอร์ที่อาจจะรู้สึกแบบ แอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ยอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ต้องบอกเลยว่าสองตัวเนี้ย potential ในเรื่องของทำ damage ดีมากแต่โกฮังอ่ะมันเด่นเรื่อง damage แต่เรื่องการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีการหวาดเสียวสักเล็กน้อย ไม่ใช่เล็กน้อยหวาดเสียวเลยล่ะ อาจจะตายได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราแบบจัดเขาอยู่แต่ในตำแหน่ง rotation ไม่ดีนะครับแต่เรื่องทำ damage เนี่ยก็อันดับต้นๆของเกม แล้วก็ไม่ได้กากไม่ได้ผมพูดให้มันดูน่ากลัวจริงๆไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกนะฮะผมเอาว่าตู้นี้ดูดีมากๆเลย มาดูอีกตู้หนึ่งนะฮะนั่นคือตู้ของ Zamasu นะฮะผมถามว่าตู้ของ Zamasu เฮ้ยพี่มึงพูดมานี่คือแบบมึงดูแบบมึงอวยตู้นั้นใช่ครับจริงๆผมอวยตู้นั้นแหละแต่จะมาพูดในมุมของตู้ Zamasu ก่อนนะครับเพราะว่าตู้ Zamasu อ่ะแม่งก็มีตัวทีเด็ด อยู่ถึงสองตัวเลยที่ผมมองว่าแม่งโคตรดีเลย <laughs> ไม่ต้องสืบนะครับก็คือ เขียวๆเหมือนกันเลยเขียวๆเหมือนหน้า Zamasu เลยครับปิกโกโลปิกโกโลทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นสองตัวละครที่เก่งอันดับต้นๆของเกมปิกโกโลนี่น่าจะเป็น ยู อาร์ ที่ผมให้ว่าแม่งคือแบบหนึ่งในห้าต้องมีปิกโกโลอย่างนั้นนะแล้วปิกโกโลเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสาม แอล อาร์ ที่เก่งที่สุด ยู แอล ยู อาร์ ตัวร้ายนะปิกโกโลเป็นตัวที่ดีมากเล่น World Tournament ก็ดีนะครับปิกโกโลสองตัวนี้คือดีทั้งคู่เลยเหมาะกับ ผู้เล่นที่กำลังต้องการทีมตัวร้ายดีๆปิกโกโลนี่ตอบโจทย์โคตรแล้วก็ไอ้ปิกโกโลส้มข้างบนเนี่ยไม่ต้องสืบเรื่องความเก่งของมันนะคือมันแท้งได้ดีแบบไม่รู้จะดีไปไหนนะมีแปลงร่างอีกนะครับเป็นคุณภาพชีวิตทั้งคู่เลยที่ดีมากๆเลยคือไอ้ตู้เนี้ยมาทำสลับกันมันกวนติงเรานิดนึงนะฮะคือเขาก็รู้แหละเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนนะอยากได้ปิกโกโลส้มเยอะรวมถึงปิกโกโลตัวนี้มันก็เก่งนะครับเขาก็กลัวจะไม่ไปกดกันไงมันก็เลยต้องกระจายเอาอีโกฮังมาไว้ตู้นี้นะครับกลัวว่าคุณจะไม่ไปกดปิกโกโลกับ Zamasu นะครับทำถูกแล้วนะครับถามว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่พูดเลยคือ แอล อาร์ เบจิต้ากับโกคูข้างหลังถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่สำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกแบบไม่มีมันแล้วผ่านไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นผมยังให้ไอ้ปิกโกโลส้มมาดีกว่าปิกเอ่อโกคูกับเบจิต้าข้างหลังได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรสำหรับผมนะก็เอาง่ายๆครับตัดสินใจง่ายๆ <laughs> เปิดโกคูเบจิต้าก่อนครับ นะครับผมเชื่อว่าในการที่เราจะมองไปในอนาคตอะตัวละคร ตัวใหม่ๆที่มันออกมา มันจะเป็นตัวดีซะส่วนมากอยู่แล้วล่ะแล้วก็ตัวดีมันจัดทีมได้ง่ายเพราะว่าไอ้โกคูกับเบจิต้าสองตัวเนี้ยมันนำ super class ด้วยหมายความว่าคุณสามารถที่จะจัด โก แอล อาร์ โกคู จี ที ลงไปในทีมนี้ได้เลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าไอ้โกคู จี ที เนี่ยมันอยู่ Battle of Fate ไหมถ้ามันอยู่มันก็โอ้ลูกทีมดีๆนี่เองอะนะครับหรือจริงๆ เออไม่น่าจะลูกทีมแหละมันไม่ใช่ full power นะครับเอาเป็นว่าผมแนะนำให้คุณเปิดตู้นี้ไปก่อนครับ นะเพราะว่ามันมันนำตัวดีทั้งหมดอะมันจัดทีมได้ง่ายมากๆเหมาะกับคนเล่นเริ่มต้นโคตรๆนะครับถ้าถ้าเกิดคุณฟุกเปิดได้โกฮังเปิดได้โกคูเปิดได้ใหม่ด้วยนี่แทบจะแบบจัดทีมนึงได้สบายเลยนะครับแล้วก็เพราะไอ้สามตัวเนี้ยมันคนละสีหมดเลยมันกระจายสีกันดีมากเพราะฉะนั้นคุณเปิดอ่ะคุณก็จะได้ตัวละครไปเลยครับเล่นที่แบบดีๆไปเลยนะครับผมเนาะโกคูนี่ก็เก่งนะครับในเรื่องของการรับตีน อ่าจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะมองว่ามันอาจจะ save ได้แค่ตำแหน่งแรกใช่ไหมคุณเปิดได้โกคูถอดเสื้อตัวนี้คุณก็เอาโกคูตัวนี้ครับไปแทงในตำแหน่งที่สองที่สามได้อ่ามันมีข้อดีอยู่นะแถมแม่งตายเกิดใหม่ดีด้วย นะครับผมเอาเป็นว่าเชียร์ตู้แรกใจขาดดิ้นเลยถามว่าตู้สองเฮ้ยมันไม่ดีเลยเหรอพี่ขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่นะครับต้องบอกว่าไม่นะครับตู้สองมันก็ดีแต่ด้วยความที่เป็นตัวร้ายอ่ะเวลาตัวละครแบบนี้มาตัวร้ายในเกมเนี่ยมันมันมันมีเท่ไม่กี่ตัวนะครับแถมไอ้หน้าตู้ที่มันให้มา คือมันเป็น คือคุณเปิดไอ้นี่ใช่ไหมผมไม่มั่นใจว่าไอ้สองตัวนี้มันอยู่ในแคทไอ้ฟาร์มัสหรือเปล่านะครับถ้าอยู่ก็ดีไปคุณก็ได้ลูกทีมแต่ถ้าไม่อยู่อ่ะ ด้วยความที่ไอ้ปิกโกโลส้มกับโกคูเบต้ามันเป็นเอ่อ super class ไงมันอยู่ในทีมไอ้นี่ไม่ได้อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปชั่งใจดูนะว่าถ้าเกิดสมมติคุณเป็นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วคุณมีเพชรจำกัดอ่ะคุณเปิดตู้เนี้ยถ้าเกิดคุณได้ฟุกได้ไอ้หน้าตู้มา สองสาม ตัวเนี่ยคือคุณจัดทีมได้เลยนะครับเพราะว่ามัน super class ไงคุณไม่จำเป็นต้องไป ไปหาเพิ่มแล้วคุณเปิดตู้ Zamasu เนี่ยนะผมก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลนะอย่างที่บอกว่าสองตัวนี้มันอยู่ใน cat ไหมคุณก็จะเกิดความตึง ตึงเล็กน้อยใช้คำว่าตึงเล็กน้อยอาจจะทีมลำบากเพราะฉะนั้นนะผมเชียร์ว่าให้เปิด โกคูตัวนี้ให้ได้ก่อนนะแล้วค่อยมาเปิด Zamasu นะครับเพราะสองตัวนี้มันนำตัวร้ายกับตัวดีดีโคตรเลยนะครับผมเนาะแล้วก็โกคู จี ที อย่างที่บอกต่อยอดไปอีกสมมุติคุณได้สองตัวนี้โกคู จี ที คุณเหลือเพชรคุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหตัวฉันก็ยังน้อยว่ะ แถมทีม Zamasu ก็ดูและจัดยากตัวละครไม่ค่อยมีตัวละครร้ายในดีมีคุณอาจจะประหยัดเพชรเก็บเพชรไปเลยไปเปิด LR โกคู จี ที สี่ เออใช่ถูกแล้วมาอยู่ในทีมนี้ด้วยเลยก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกย้ำหลายรอบแล้วว่ามันนำ super class หนึ่งร้อยห้าสิบมันก็เกินพอแล้วมันก็เก่งแล้ว นะครับผมเนาะก็ ผมว่าผมพูดข้างตู้ไปแล้วและค่อนข้างน่าจะเป็นประโยชน์มากๆแล้วนะในสำหรับคนที่ กำลังจะเปิดนะอันนี้เพื่อนๆต้องลองตัดสินใจดูดีๆนะครับว่าอยากได้ใครเข้าไปช่วยในทีมนะครับว่าจะมาช่วยแบบว่าให้เราเริ่มต้นเกมได้ง่ายนะครับจริงๆไอ้สองตัวนี้คุณเปิดได้ใครก็ได้คุณอวยคุณเปิดตัวนั้นไปเถอะแต่แค่ผมจะชี้บอกว่าถ้าเปิดไอ้ตัวเนี้ย คือ คุณก็จะได้ลูกทีมสมมติถ้าคุณเปิดได้ข้างตู้มันจะได้ลูกทีมที่ค่อนข้างโอเคกับตัวมันนะครับแต่ถามว่า Zamasu แย่ไหมก็ไม่แย่เพราะไอ้ Zamasu มันคือตัวรับตีนของทีมไอ้สองตัวเนี้ยไอ้นี่ก็ตัวไอ้ ไม่มั่นใจมันอยู่แข่งเดียวกันเปล่าแต่ไอเนี้ย damage ไอ้ปิกโกโลเขียวอ่ะตัวเนี้ย damage นะครับเนาะดี damage แรงเลยล่ะใช้คำว่าแรงเลยล่ะ นะครับผมประมาณนี้ นะครับหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีในแง่ผมเนาะเออช่วยนิดนึงก็ยังดีว่ะเออน้อยให้เขามาแบบมีคนมาแชร์ไอเดียแชร์ความคิดนะครับกันได้ก็ยังดีนะจะได้ไปช่วยแบบเป็นไอเดียในการเปิดนะครับผมให้กับคนที่กำลังตัดสินใจว่าเปิดตู้ไหนดีเนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความรู้สึกไงอยากจะแชร์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเฮ้ยพี่ผมมองว่าไอ้ Zamasu นี่มันไม่มันมันรับตีนดีนะถ้าไม่ตายมันเท่เปิดดีกว่าได้เลยครับสามารถที่จะขายตรงได้เลยนะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม